ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องเฮรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการนะคะสุ่มรอบสองนั่นเองนะคะ ก็คือตามหาชุดว่ายน้ำนั่นเองนะคะ ที่เราอยากได้นะคะ ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำชุดนี้นั่นเองนะคะ ชุดว่ายน้ำ Summer Beach นะคะ ก็เอ่อเราคิดว่าคงแลกแน่ๆนะคะ ก็ใช้ สองร้อย เหรียญเนาะนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ไป ไปกันเลยนะคะ หวังว่า สี่พัน ยู ซี ที่เหลือนี้จะพอนะคะ ฮึชึบ อืมฮึ สิบเหรียญไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ย เกินไป เกินไปหัวหน้า ชึบ โอเค ได้หกอัน เกินไปหัวหน้า เฮ้ย เจ็ดสิบแล้วนะ ต่อไปนะคะ เอ้ย โอเคนะคะ ใช้ได้ใช้ได้ ได้ material เพิ่มมาหนึ่งอันนั่นเองนะคะ ฮึบ โอ้ เกินไป ออกหนึ่งอันนี่ ดูทรงไม่พอแน่เลยว่ะ สี่พัน ในการแลก ข้าม ชึบ โอเค ก็ อืม โอเคอยู่นะคะ ได้ material มา ไป กล่องที่สามสิบนะคะ ถ้านับรวมก็เป็นกล่องที่แปดสิบแล้วเนาะ ชึบ โอ้โห เน่าจัด โหย ชึบ โอเค ได้สิบอัน ข้ามเลยแล้วกัน ฮึบ ชิบ โอเค โอเค ไอ้ปืนฉีดน้ำเฉยเลย โอเคเลยนะคะ ณ ตอนนี้คือ perfect ไม่มีทิฏฐิใดๆนะคะ ปะ ไม่คิดว่าจะได้นะคะ ก็ออกกล่องที่เท่าไหร่อะ ร้อย ร้อยพอดีปะ โอเคเลยนะคะ โอเคเลย เอ้า เดี๋ยว เราได้ปืนซ้ำหรอ หรือยังไง ปืนซ้ำเหรอ What? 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 ร้อยกล่อง ปืนฉีดน้ำออกนะคะ ตอนนี้เท่าไหร่ละ แปดสิบ แปดสิบ ร้อยแปดสิบเนาะ มา หาชุดว่ายน้ำต่อนะคะ รอบนี้เอาเลยมายี่สิบ ขอสิบเหรียญสักสองอัน ฮึบ ฮึบ โอ้โห ชุบ โอเค สิบเหรียญ อ่า ร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะคะ หาอีกสามเหรียญ กดทีละครั้งแล้วกันเนาะ ไป ฮึบ แหม จะออกเหรียญให้ก็ไม่ออกนะ ไป ชึบ โอเค หนึ่งเหรียญ ชึบ โอเค สองเหรียญ โอเค สามเหรียญ โอเค ครบนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการแลกนั่นเองนะคะ ชึบ เรียบร้อย ติดตั้งทันทีไปเลย เรียบร้อยนะคะ ชุดว่ายน้ำ Summer Beach นั่นเองนะคะ ก็ <laughs> โอเคแหละนะคะ ไม่คาดฝันว่าปืนจะออก ดันออกเฉยเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้มากๆนะคะ ก็คือหมดไปอีกก็ประมาณ สามพัน สามพันแปดร้อย ยู ซี นะคะ ประมาณนั้นก็ได้มาปืนอัพสองกระบอกนะคะ แล้วก็ชุดว่ายน้ำหนึ่งอันนะคะ ก็ถือว่าเท่าแบบถือว่าได้กำไรแล้วนะ ณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหาแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนนะคะ ถือว่าถ้าพูดถึงเนี่ยคือถือว่าได้กำไรแล้วนะ ปืนอัพสองอันอะทุกคน ออกแบบงง <laughs> เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ทุกคนสุ่มแล้วได้ ได้ ได้อะไรกันบ้าง ตอนแรกเรานึกว่าเราจะเกลือด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่า เออ ออกอย่างนี้ก็ เออ ใจชื้นเนาะนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ได้ชุดว่ายน้ำเนาะ แล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเป็นเศษเกลือเนาะ อ่ะ มาสกาปืนฉีดน้ำกระบอกนี้นะคะ ก็ไม่คิดว่าจะได้นะคะ แต่ก็ได้เฉยเลยนะคะ ก็แล้วก็ได้มาสองกระบอกนะคะ อีกหนึ่งกระบอกก็ย่อยไปเป็น material ละ ตอนนี้ก็มี สามสิบสาม อันนะคะ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะยังไม่อัพณตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากใช้ไอ้เจ้าพาสเทลให้แบบเขาเรียกอะไรนะ ให้เป็นแบบให้นานๆก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะวนนะคะ เดี๋ยวเราจะอวดนะคะ อวดไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของพาสเทลนะคะ ก็อาจจะอัพในอนาคตนะคะ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามดูแล้วกันนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เพื่อนๆสุ่มแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ พูดคำว่าก็ไม่มีอะไรแล้วมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ขออภัยด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย